สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยก็มาอีกหนึ่งรุ่นนะคะกับ Nissan Kicks ค่ะ แต่เป็น Nissan Kicks วี แอล นะคะ ราคาก็อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาท แต่คันนี้เป็นสีเทาบวกกับหลังคาดำในรุ่นของตัวท็อปก็บวกแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ความโดดเด่นของ Nissan Kicks บอกได้เลยว่าเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่ารถถูกดีไซน์ออกมาแล้วนะคะ คันนี้เลยนะคะ มาตั้งแต่กระจังด้านหน้าที่ดูเรียบหรู และในรุ่นของ วี แอล นะคะ เราจะได้ไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานแล้ว ก็บอกได้เลยว่าตัวท็อปเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ขับดีประหยัดน้ำมันสุดๆแล้วกับในรุ่นของ Nissan Kicks e-Power มาด้วยแม็กยางขอบ สิบเจ็ด ยาง Continental นะคะ ออกแบบดีไซน์ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ ความเรียบหรูดูดีของ Nissan Kicks นะคะ ถ้าได้ลองสัมผัสแล้วบอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของในรุ่น วี แอล เราจะได้ไฟท้ายทับทิมนะคะ พาดอยู่ที่ท้ายรถยาวมาเลยนะคะ มาในรุ่นของตัว วี แอล เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ ค่ะ นี่คือภายในของในรุ่นของ วี แอล นะคะ เราจะได้ฟังก์ชันที่ครบจบหมดแล้วมาครบจบเต็มๆเลยกับรุ่นนี้นะคะ ฟังก์ชันมาพร้อม Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในรุ่น วี แอล เราได้กระจกมองหลังอัจฉริยะ แล้วก็กล้องรอบคัน และอีกจุดเด่นก็คือเบาะหนังเนี่ยแหละค่ะ เป็นเบาะหนังแท้แท้จากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีตรงแผงประตูได้เจ็ดสีนะคะ แล้วก็มีสัญญาณเตือนออกนอกเลนมาในรุ่นของตัว วี แอล เลย บอกได้เลยว่า รุ่นนี้ครบจบไม่ต้องทำอะไรเลย ของแท้จากโรงงานด้วยค่ะ